สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพราวตาพาเพลินนะคะ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปกินซาลาเปาเตาถ่านที่หัวหินกันค่ะ เจ้าเก่าแก่มาก ไปกันเลยค่ะ ไป
ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย
รถเยอะจุง อุ้ยดูดิ มาดูคุณยายดิ เดี๋ยวเราไปซื้อซาลาเปาไส้หมูกัน ไป ข้ามถนนได้ยัง ทั้งหมดแปดสิบบาท หิวไหมคะ หิวไหมคะ หิวไหมอุ๊ยวันนี้คุณยายมีขนมเข่งด้วยเหรอคะ
เทียน
โอ้ขนมเทียน
ขนมเทียนแต่ว่าหยอดแบบขนมเข่งอ่ะ มีไส้ทุกอันแหละเพราะว่ายายไปทำหนเดียว
อ๋อ
หยอดหยอดเอาไว้กินแล้วก็ขายด้วย เหลือแค่เนี้ย
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองขนมเทียนกันเนาะ
อ่าอร่อย อร่อย
ขายยังไงคะ
ขายอันละสิบบาท จะหมดละขายเหลือแค่นี้ลูกค้ามาเอาไป
ค่ะ ทองหนึ่ง แล้วก็เอาขนม ขนมเทียนสี่
ขนมจีนสี่
ฟักทองหนึ่งหมูสองฟักทองหนึ่งใช่ไหมฮะ
หมูสองฟักทองหนึ่งนะครับ
ขายดีไหมคะคุณยาย
ขายดี
ก็พอขาย
ขายเรื่อย
ขายดีอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ drop
คุณยายเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ๆอุ้ยนานละ
ยี่สิบ
นานกว่านะ
ยี่สิบเกือบสามสิบปี
หมูสองฟักทองหนึ่งนะครับ ได้แล้วครับทั้งหมดเป็นร้อยหนึ่งพอดีครับ
ก่อนนี้ในหลวงท่านยังหนุ่มอยู่เลย
ร้อยหนึ่งพอดี โอเค
ก่อนนี้นะท่านในหลวงยังหนุ่มอยู่แข่งเนี่ยแข่งเรือใบตรงเนี้ย อ่า
ตอนนั้นหนูเกิดหรือยัง
แล้วบาง บางทีก็ยังขับรถแกขับรถมาเที่ยวตลาดเองนะ
โอ้ สมัยก่อนนี้ท่านทรงรถเองนะครับ
ขับรถมาเที่ยวตลาดเองเลย
พอเวลามาเนี่ยจราจรวิ่งวุ่นเลย เพราะจราจรไม่รู้เรื่อง <laughs>
ได้แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ อะไรอะ ซาลาเปา นี
มามี่
ไส้หมู
มามีมีอะไรอ่ะ
ไส้หมูเยอะมาก
มามีอันนี้อะไร
อันนี้คือขนม ขนมเทียนค่ะ
ขนมเทียน
น้องจะลองไหมคะ
ไม่
น้องจะกินซาลาเปาใช่ไหมคะ โอเค เอาแบ่งกัน อันนี้คือ มันโถฟักทองปึ๊บ นี่ชึบ กินกันเลยไหม
ย่ามากินกันเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมูด้วยนะคะ หนึ่งสอง อุ้ยเด็กๆก็ทานได้นะคะ อุ้ยร้อนไหมร้อนไหม อุ้ยเอาหมูด้วย หนึ่งสองช่ำอุ้ยอร่อยไหมคะ บอกป๊าป๊า
อ้อย
อร่อยไหมคะ เคี้ยวด้วยค่ะ เคี้ยวด้วย เคี้ยวด้วย อันนี้จะกินข้างในมันนะคะหนึ่งสอง
ของมามี มีใช่ไหมื
อ ม อร่อยมากค่ะ อุ้ยมีไส้ด้วยนะคะ ไส้เต็มที่เลยอะ ไส้ข้างในเยอะมากเลยอะ อืม อืม นิ่ม เราชอบกินซาลาเปา อืม ถ้าว่ากินหมดเลย ถ้ากินหมดนี้ก็โตแล้วอะค่ะ โตเร็วมากค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องพาตาพาเพลินด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ